G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้ สวัสดีครับ พบกับอิงและรายการ OverclockzoneTV นะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีการเปิดตัวการ์ดจอตัวใหม่ๆนะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วกับ GTX 960 ก็คือการ์ดระดับ mainstream ที่สามารถรองรับการเล่นเกมได้แทบจะทุกเกมนะครับวันนี้เป็นตัวรุ่นน้องของมันนะครับหรือว่านี่ GTX 950 นะครับผลทดสอบจะเป็นยังไงนั้นตาม GTX 960 ได้ห่างแค่ไหนเดี๋ยวอิงพาไปดูในเทปนี้ครับ ก็วันนี้นะครับ GTX 950 จะเป็นจากทาง ASUS นะครับดูจากหน้ากล่องก็น่าจะรู้แล้วนะครับกับนกฮูกตัวนี้ Series STRIX Gaming นั่นเองนะครับซึ่ง STRIX Gaming ที่ใช้โลโก้นกฮูกเนี่ยจะเป็น Direct ซี ยู ทู นะฮะ ทางด้านหลังนะครับก็จะบอกตาม pattern กล่องของ STRIX Gaming ที่เป็น Direct ซี ยู ทู เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีของ Heatsink เขาพัดลมศูนย์ Decibel Fan แล้วก็ Auto Extreme Technology ที่ทาง ASUS เน้นนะครับกับการ์ดของเขารวมถึงโปรแกรม GPU Tweak และ XSplit Gamer ด้วยนะครับที่เป็น Game Caster เดี๋ยวแกะกล่องให้ดูฮะมาดูข้างในนะครับตัวกล่อง อ่าแกะ โอ้วางราๆเลยนะครับคือตัวการ์ดนั้นเองนะฮะ ต่อมาต้องยกของออกนะครับถึงจะเห็น bundle ข้างล่าง bundle ข้างล่างก็ไม่มีอะไรมากนะครับเริ่มที่ตรงนี้คู่มือ Speed Setup นะครับซึ่งข้างในเนี้ย มีแผ่น ซี ดี ซี ดี Bundle Driver โปรแกรม GPU Tweak มาให้ด้วยนะครับข้างใน ส่วนอีกอันนึงก็เป็นโลโก้ Strix นะครับเอาไว้แปะเคสหรือว่าแปะอะไรก็แล้วแต่นะฮะต่อมาเดี๋ยวดูตัวการ์ดกันเลย ตัวการ์ด GTX 950 ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวจากทาง ASUS เองนะครับไม่ใช่การ์ด reference นะครับอย่างที่เห็นคือเริ่มที่ sink จะเป็น Direct ซี ยู ทู นะครับก็ pattern เดียวกันทั้งหมดแต่ว่าขนาดอาจจะแตกต่างกันไปนะฮะก็คือ ดูดีๆมันจะมีโลโก้หน้าตาเหมือนนกฮูกนั่นแหละครับตาสองอันนะฮะแล้วก็มี ลายตรงนี้เป็นสีแดงนะครับวัสดุเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ ทางด้านหลังก็จะเห็นว่ามีเม็ดแรมอยู่ข้างบนด้วยนะครับบริเวณนี้ Back Panel นะครับก็ สำหรับ GTX 950 นั้นจะมีอันนี้นะครับก็คือ Display Port นะครับ ดี วี ไอ สอง พอร์ตตรงนี้ อ่าอย่างที่เห็นนะครับ ดี วี ไอ สอง พอร์ตและ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตนะครับบริเวณนี้ก็ต่อมาเรื่องรายละเอียดของตัว พี ซี บี อาจจะไม่มีอะไรเยอะมากนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปอธิบายมันจริงๆจังๆในใต้ sink ดีกว่าเพราะฉะนั้นขอแกะ sink ครับ ก็แยกกันออกมาแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูตัว พี ซี บี กันก่อน เริ่มที่ตัว GPU ของ GTX เก้าห้าศูนย์ นะครับ ทางด้านข้างนี้ที่ทาง ASUS เขาเน้นนะครับ ก็คือเทคโนโลยี Super Alloy Power ทู นะครับ อย่างที่เห็นไอตัวโช้คตรงนี้แล้วก็พวก cap ต่างๆ ภาคจ่ายไฟ MOSFET นะครับก็เป็น Super Alloy Power นะครับ หรือว่าตรงนี้อย่างที่เห็นคือ ZAP Cap นั่นเอง เม็ดแรมนะครับจะเป็นเม็ดแรมจากทาง Samsung นะครับขนาดสองกิกะไบต์มีบริเวณนี้ สอง เม็ดนะครับ แล้วก็มีข้างหลังอีก สอง เม็ดนะครับ อยู่บน pattern ใกล้ๆกันนะครับ เพราะว่า พี ซี บี มีขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นก็การวางเม็ดแรมก็อาจจะต้องใช้การบริหารพื้นที่นิดหนึ่งนะฮะ บริเวณนี้จะเป็น bridge การเชื่อมต่อ SLI นะครับ มีมาให้ที่เสียบหนึ่ง bridge นะครับ ในส่วนของตัวการ์ดเนี่ยที่ให้มาก็ปิดมาอย่างแน่นหนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรง cover slot พี ซี ไอ นะครับ ทางด้านข้างนี้จะเห็นว่ามี power input หก pin นั่นเอง ต่อมานะครับ ในส่วนของตัว sink นั้นก็อย่างที่ได้ว่าไปนะครับ pattern direct ซี ยู ทู คือฝาครอบนั่นแหละครับ ส่วนข้างล่างจะแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเหมือนกับตัวอื่น แต่ว่าจำนวน heat pipe หรือว่าอะไรจะลดลงหน่อยนะครับ heat pipe จะมี heat pipe ขนาดกลางไปค่อนข้างใหญ่นะครับสองเส้น โดย heat pipe เนี่ยจะสัมผัสกับตัวกระดอง GPU โดยตรงนะครับ เพราะว่ากระดองของ GTX เก้าห้าศูนย์ นั้นจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็จะเห็นว่าต้องการแค่สอง heat pipe ก็เพียงพอแล้วนะฮะ ในส่วนของ heat pipe นั้นก็ลากยาวมาตรงนี้นะครับ อยู่ใต้บริเวณพัดลมพอดี ซึ่งพัดลมตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป่าลมลงมา ซึ่งใต้นี้ก็จะมีเม็ดแรมอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป่าทีเดียวได้ทั้งเม็ดแรมทั้ง GPU นั่นเอง ตั้ง test bed เสร็จแล้วนะครับ ขอแนะนำสเปคกันก่อน เราต้องการจะใช้เป็นชุดเดิมนะครับ คือ ไอ เซเว่น สี่เจ็ดเก้าศูนย์ เค overclock ไปที่ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ จริงๆ เรายังไม่อยากใช้ตัว Intel Skylake ใหม่นะครับ เพราะว่าอยากให้เปรียบเทียบผล test ของ เก้าห้าศูนย์ ตัวนี้เทียบกับตัว เก้าหกศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ว่าจะแรงแตกต่างแค่ไหน มาดูตัว จี พี ยู Z นะครับ ตรงนี้การ์ด Nvidia GeForce GTX เก้าห้าศูนย์ ยังไม่มีพวกเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมอะไรขึ้นมานะครับ เพราะว่า driver ตัวนี้เป็น driver ตัว Press Release ก็คืออาจจะยังไม่มีรายละเอียดออกมาครบถ้วนเท่าไหร่นะครับ มี RAM GDDR ห้า จากทาง Samsung ทั้งหมด สอง กิกะไบต์ นะครับ GPU Clock ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ Boost Clock ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ และ Memory Clock ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ นะครับ Bus Width เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดู สาม ดี Mark Fire Strike กัน สาม ดี Mark Fire Strike นะครับ เราจะ test ตัวเดียวกับ GTX เก้าหกศูนย์ เลยก็คือ Fire Strike Extreme นะครับ มาดูว่าประสิทธิภาพมันจะแตกต่างแค่ไหนกดครับ คะแนนออกมาแล้วนะครับกับ Fire Strike Extreme คือคะแนนรวม สามพันหกสิบ คะแนน Graphic Score ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ คะแนนนะครับ โดยรวมแล้วผมถือว่าไม่ด้อยไปกว่า GTX เก้าหกศูนย์ มากมายเท่าไหร่นะครับ ถือว่ายังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่นะครับกับการ์ดตัวนี้ ต่อมานะครับ เดี๋ยวลอง test เกมให้ดู จี ที เอ ห้า ครับ ในส่วนของเกม จี ที เอ ห้า นะครับ ผมได้ใช้ setting เดียวกับ GTX 960 ทั้งหมดนะครับ คือ Resolution หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ็ม เอส เอ จะเป็น เอ็กซ์ สอง การปรับ detail ต่างๆ ก็จะอยู่ในแบบ Very High และ Ultra นะครับ อันไหน Ultra ได้จะ Ultra นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดกับ GTX 960 จะเห็นว่า Frame Rate ยัง เล่นได้นะครับ ถือว่าอยู่ระดับเหนือกว่า สามสิบ และมีโดดไป สี่สิบ ในบางจังหวะนะครับ อย่างที่เห็น ฉากนี้นะครับ ฉากฝนตก ยืนพื้นที่ สี่สิบ บวกบวกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น transition ของกลางวันกลางคืน จะเห็นว่า เฟรมก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับ เล่นได้อย่างสบายๆเลย ที่ เอ็ม เอส เอ เอ็กซ์ สอง ฉากนี้นะครับเป็นฉากที่ render หนักที่สุดนะครับ เพราะว่า particle น้ำค่อนข้างเยอะ ลงไปต่ำสุดที่ สามสิบ นะครับอ่ะยี่สิบเก้า อย่างที่เห็นนะครับ ก็ยังถือว่าพอไหลลื่นได้อาจจะมีเฟรมตกสะดุด แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้น lag นะครับ ก็ยัง รับได้ยังเล่นได้อยู่นะครับ ตรงนี้ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เราปรับสุดทั้งหมดนะครับกับการ์ดราคาไม่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวรอดูราคาที่ร้านขายจริงๆก่อนละกัน เอาเป็นว่าประสิทธิภาพนั้นก็ ด้อยกว่า GTX 960 นิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ไม่ถือในระดับน่าเกลียดอะไร เฟรมเฉลี่ยก็ สี่สิบ กว่าๆนะครับ อย่างที่เห็น มาดูฉากการจราจรในเมืองนะครับ ตรงนี้จะมี peak สูงที่สุดนะครับ ในส่วนของเฟรมดูว่าได้สักเท่าไหร่ ห้าสิบห้า นะครับ เมื่อกี้ ดูฉากรถชนหน่อยว่ามันจะ กระตุกไหมอ่าไม่นะครับ เฟรมไม่ตก อ่าตกไปเหลือ สามสิบ ปลายๆนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูฉากระเบิดกันนะครับ รอรถชนรถน้ำมันตรงนี้ก่อน ลงไปเหลือ สามสิบ ปลายนะครับ ถือว่ายังไม่ตกนะครับ เฟรมตรงนี้ ต่อมาเรามาดูในส่วนของการ test อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิที่เห็นจะเป็นอุณหภูมิในแบบ idle นะครับ คือไม่มี load ที่ตัว GPU นะฮะ จะเห็นว่าอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส โดยที่อุณหภูมิห้องเราเวลาประมาณบ่ายสามแก่ๆนะครับ เปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศานะฮะ ถือว่าการคุมอุณหภูมิตรงนี้ได้ค่อนข้างดีในส่วนของ idle เดี๋ยวต่อมาเรามาดู full load กันนะครับ กดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สัก สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้โดดขึ้นมาทันทีที่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า องศานะครับ รอดูกัน ครับผมก็ทิ้งมาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิไปหยุดนิ่งอยู่ที่ หกสิบห้าถึงหกสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ กับ Sink Direct ซี ยู ทู จากทาง ASUS ตัวนี้ถือว่าคุมอุณหภูมิได้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูการบริโภคพลังงานกันดีกว่า ตัวเลขที่เห็นนะครับจะเป็นตัวเลขในการบริโภคพลังงานในส่วนของ Idle นะครับ โดยที่ทั้ง GPU CPU อะไรไม่มีโหลดเลย เดี๋ยวต่อมาผมจะให้ดู Full Load นะครับ ขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าวัตต์เท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างประหยัดพลังงานนะครับ ตัวนี้ก็ ก็ไม่ประหยัดซะทีเดียว แต่ว่าก็ถือว่าต่ำกว่า GTX 960 อยู่นะครับตรงนี้ หลายๆคนก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับ ในส่วนของผล test และประสิทธิภาพของ GTX 950 ซึ่งเป็นตัวรุ่นน้องจาก GTX 960 นะครับ ประสิทธิภาพก็จริงๆแล้วก็ไม่หนีกันมากนะครับ ด้อยกว่านิดหน่อย แต่ว่ายังถือว่าเล่นเกมได้ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นจากทาง ASUS ซึ่งมี Sync Direct ซี ยู ทู ในเรื่องของอุณหภูมิก็น่าจะดีกว่าตัว reference หน่อยหนึ่งนะครับ หรือว่าอาจจะแตกต่างกันยังไง ผมก็ยังไม่ได้ test ตัว reference ในเรื่องของราคาก็อาจจะยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าตัวนี้เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเลย แต่ว่ายังไงก็ต้องรอดู vendor กันอีกทีนะครับ ว่าเขาจะขายที่ราคาเท่าไหร่ คุ้มกับประสิทธิภาพที่ได้มาหรือเปล่านะครับ ต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสอิงได้ทดสอบการ์ด GTX 950 ตัวนี้นะครับ วันนี้อิงและทีมงาน OverclockzoneTV ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ